Hi. This project is Welcome Home version นะคะทุกคนสามารถเข้าไปฟังได้เลยนะคะ แต่ตี้ได้ถ่ายคลิปมาแบบน้อยนิดมากๆเลย เพราะว่าเราจะต้องทำเวลาในการถ่ายทำนะคะ เลยมีแต่รูปภาพมาฝากจ้า
เปียโนมองกล้องอย่างเดียวเลย
เป็นโน inner ว่า
เปียโน inner ปะ
inner
นี่เฮ้ยมองอีกแล้วกูมองอีกแล้ว
เออ
นี่ ปิด นี่คือ สองคนนี้แสดงดีสุดแล้ว สุดยอดแล้วออสการ์แล้ว
ผมไม่ถือเบสมาเลยนะภาพเองนะ
เออผมไม่ตีกลองได้ป่ะ
พอดีเห็นเขามีจัด Blackbeans Art on Canvas Exhibition ที่สยามนะคะ แล้วเราอยู่แถวนั้นพอดี ก็เลยว่าจะแวะเข้าไปดูซะหน่อยนะคะ ถึงแล้ว อันนี้คือเขาจะให้เราเขียนอะไรก็ได้ลงไปในกระดาษนะคะ แล้วก็สแกนเพื่อที่จะให้ไอตัวหนังสือของเราเนี่ยไปวิ่งวิ่งวิ่งบนจอนะคะ กะวางสแกนแบบเอาเท่เลยแต่ว่า
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เราได้ ซีดี อัลบั้มกับ สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์น่ารักมาก
และเราก็ถึงวันซ้อมของ blackbeans Concert นะคะ และเราก็ซ้อม ซ้อม ซ้อม แล้วก็ซ้อม
ซ้อมวันที่เท่าไหร่ไม่รู้
อยู่เลยผมพี่ผมคุยกับคนอื่น
บอกจัดตามพี่ เตะบอลทีมเดียว
วืดแล้วลงไม่ใช่วืดแล้วลงเลยเลย
คือก็อ่านต้องมีทำนองไอ้อันนี้อยู่ในจิต
แต่คือมันก็ได้แหละมึงก็ฟรีๆไป
อยู่ในจิต มันคนละคำใช่
ใช่ที่ไหนหรอ
If this
If this
ใครเริ่มก่อน
If this โอเคแฟน
แบงค์มานะ
One two three If
this is
love
any four
ไม่ได้ตั้งแต่แรก
เดี๋ยวเอาแต่ จังหวะ
If
เรา pre-pro 2 วันนะคะ ก่อนที่จะไปที่สถานที่จริงกัน บรรยากาศตอนซ้อมก็คือ เน้นเมาส์ <laughs> หยอกหยอกหยอกตั้งใจซ้อม แล้วก็ตั้งใจกินด้วย
และเธอ ได้โปรดเธอมาช่วยรับคำอธิษฐาน ของเรา
กลางดอกปะ ไม่อยู่กลางดอกปะ
และแล้วนี่ก็เป็นเวลา 4:40 นาที
ตอนนี้เวลา 4:40 แล้วพวกเราหิวมาก Energy Energy
ผมก็ run through เสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะ pre-pro กันอีกรอบก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้ก็คือจุกๆเลยทุกคน มนุษย์อุ
ถึงวันลงสถานที่จริงนะคะที่เมืองทองธานี ตีก็ค่อนข้างชินทางนี้มากๆเพราะว่า โรงเรียนเก่าตี้อยู่ในเมืองทองนะคะ เรียกได้ว่าหวนคืนสู่ วานอน <laughs> ไปแล้ว Sound check เสร็จแล้ว รอ run through นะคะ ก็น่าจะเสร็จประมาณ 5 ทุ่ม หนาวมาก หนาวมากแต่ว่าเราสู้ อ่ะ
ไม่พี่ต้องบอกก่อนว่าหนาว
ต้องบอกว่า อุ้ยหนาวอ่ะ
เอาวันนี้คนก่อนไม่มานี่
เอ๊ะต้องเอ๊ะ
ไม่ใช่ต้องบอกว่ากอดตัวเอง
เอ้ยขอ
กอดตัวเอง
อุ้ยหนาวมาก
โอ้ยเดี๋ยวต้องกอดตัวเอง
เอาไว้ เดี๋ยวก็มีคนกอด
จำได้เลย เจพูดอยู่เสมอเลยว่า
ตื่นเต้นมากเลยพรุ่งนี้แล้วอะวันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่าเหนื่อยที่สุดแต่สนุกมากเลยนะ เพราะว่าสถานที่จริงวันแรกด้วย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจริงก็เลยรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ นี่ก็ นาฬิกาไม่มี เที่ยงคืนครึ่งแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
เย
สนุกแน่นอ้นเหนื่อยมาก
<laughs> นะพี่บุ้ม
นี่ว่าโอ้โหดูหน้าคนนี้
ต้องทำสีผมมาใหม่ด้วย
แน่นอนครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
นี่เขาบอกว่าทำสีให้เหมือนเปียโนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวไปรอดูกันว่าเป็นโนจริงๆสีอะไรสรุปสีน้ำเงิน
เออ <laughs> ทำสีเหมือนเฮ้เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกันครับ
Finish look ข้างหลังเขามีโบว์ด้วยนะ แบบยาวมาก แล้วเดี๋ยวรอไปเปลี่ยนชุดนะคะ กิ๊บหนีบข้างบนน่ารักมากเลยอะปกติจะเคยเห็นแต่ที่มันเป็นแบบยาวๆ แต่อันนี้คือแบบอันเล็กน่ารักกระจิบลิดมินิ เรากำลังเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้ว เราจะเล่นแล้วนะทุกคน
กระโปรงพี่โรส
ใช่
<laughs> ตื่นเต้นไหม
ตอนนี้ยังเดี๋ยวขึ้นไปอ่ะตอนท่าล่วงเนี่ยน่าจะรู้เรื่อง
พี่บุ้มหล่ออ่ะ
ไม่ค่อยอยากเซ็ตไง
เออ
เอาไปที่รูปเข้าเฟรมไหม
ลูกเขาเฟรม
พูดคำว่าอะไร Black Bean Black Bean เอาไม่เอาสามรอบ Black Bean Black Bean Black Bean
คอนเสิร์ตจบแล้วพี่ฟอร์มาแล้ว
จบ
คอนเสิร์ตจบแล้วค่ะ
แล้ว
รอถ่ายรูปกับศิลปินนะคะเพราะใครทันกันอยู่
เย้จบแล้ว
จบแล้ว
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบอลนะครับ ผมเป็นประธานบริษัทของบริษัท blackbean จำกัดอุ้ยบริษัท blackbean จำกัดนะครับใครสนใจนะครับที่จะจ้าง blackbean นะครับไปเล่นที่ไหนนะครับ ก็สามารถจ้างได้นะครับ ผมติดต่อคุณผู้จัดการนะครับ เป็นลูกน้องผมเองครับผมเป็นประธานบริษัทผมก็อยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเดินไปเดินมานะครับฝากน้องtiti นะครับน้องtiti มาเป็น chorus ให้กับวง blackbean นะครับผมเป็นน้องที่เก่งมากครับตรงต่อเวลาขยันทำงานทำการบ้านเสียงเพราะมากสุดยอด
อวยมาก
รวมถึงคอรัสคนอื่นด้วยจ้างได้เริ่มเลยแถมมีซิงเกิลของตัวเองด้วยฝากซิงเกิลของตัวเองเลยดีกว่า
เขารู้กันอยู่แล้ว
อ๋อรู้อยู่แล้ว ถ้างั้นฝากช่อง blackbeans นะครับติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook IG TikTok นะครับผมติดตามได้หมดเลย แล้วก็ลองฟังเพลงใหม่ฟังได้ทุกสตรีมมิ่ง YouTube ได้หมดเลยนะครับผมฝากด้วยครับ
เย้
ทำไมทุกคนไม่เชื่อผมผมแต่งตัวไม่เหมือนประธานบริษัทยังไง
ยังไง สงกรานต์
จริงคนเป็นประธานบริษัทต้องแต่งตัวชิวๆบ้างๆจะมาแต่งแบบใช่ไหมเดี๋ยวคนก็รู้กันหมดว่าเราอะเป็นประธานบริษัทเรากำลังแบบแทรกซึมเข้ากับคนธรรมดาอยู่
ชิว
อันนี้เป็นลูกน้องผมเองนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เก่งมากเลยฝากลูกน้องผมด้วยครับ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา แต่เราก็จะเก็บไว้ว่าครั้งหนึ่งเราได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตนี้ในใจนะคะ ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ และหวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่จะมีความสุขไปพร้อมกันนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ